กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีพี่น้องสุขุสุขคนสมองสุบอนสบายดียามเที่ยงพี่น้องจ้ะแม่ต้าก็ได้หับข่าวดีพี่น้อง ได้หับข่าวดีอาหารแซ่บๆกับขอบมกขอบใจเอื้อยอ้ายหลายๆเด้อเอื้อยน้ำทิพย์แล้วก็ไอรูเนาะอยู่ทางอัน อันเมืองนอกแหละเพิ่นซื้ออาหารการกินให้แม่ต้าและการให้ นั่นครอบครัวนางคาดีแล้วก็ให้แม่คอมมี่เนาะก็ให้นางคำแต่ว่าแม่ต้าเป็นคนมาหับพี่น้องเอ้ย มากับเพิ่นโทรหาอันหน้าเพิ่นอยู่หน้าว่าซะ แม่ต้าก็สิออกไปเอาอยู่หน้าเพิ่นเพิ่นกำลังอันปงหมอแกงหน่อไม้อยู่ว่าซะ ขอให้เอื้อยอ้ายสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆปังๆเด้อปีใหม่สิมาฮอดแล้วขอให้พบเพาะแต่สิ่งใหม่ๆเด้อขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง เฮงๆปังๆ เงินทองไหลมาเทมาเด้อ เอาพี่น้องไปนำกันแหละ ออกมา คุณหน้าเพิ่นบ่อนนั้น เพื่อให้เพิ่นสั่งอาหารการกินนำแหละเพิ่นว่าเพิ่นออกหน้าแล้วว่าซั่น อ่ะออกไปเอานำกันพี่น้อง พี่น้อง มาหอดเสร็จได้พี่น้องเอ้ยอ้าสะออนนาแซงเด้ สะออนเพิ่นมีต้นทุนเด้ <laughs> ทั้งหน้าหน้าหน้าแรงก็เฮ็ดบ่นี่นะ หน้าแรงต้นน่ะก็เฮ็ดบ่นี่นะตัดก็เข่าแล้วก็ต่อเลย
หาปีจะได้
บ่ได้อันอันอันต้นต้นอันวางย่ำย่ำหน้านี่ก็เฮ็ดบ่นี่นี่นะ
เห็ด
เออตัดก็เข่าแล้วเฮ็ดต่อ
นี่ได้นี่เห็ดต่อตัวนี้แหละ
เอ้ย สะออนน้ำเพิ่นบ่อึด
นั่นแหละบ่มาซองเบิ่งแน่
ฮะ
นั่นแหละบ่มาซองเบิ่งแน่
เฮามาเลยได้เทื่อหนึ่งปะ <laughs> เฮา
เราหูจักทางมา
เฮา เฮาเจอทางมา
แม่นก็ข้าวเราก็แงนมึงเรียบร้อยแล้วบ่จัก
แม่น โอ้ยขอกหมูเพิ่นก็ได้ สะออน อันนี้จะว่าพอเพียงทุกอย่างพอเพียงทั้งน้ำทั้งเขา แนวอยู่แนวกิน เขาเพิ่นกำลังงาม มาเอาอันแนวกินนั่นนี่พี่น้องนะ เตรียมให้เรียบร้อยจัดให้แต่ละคน เมื่อก็สิแหวนอัน สิแหวให้แม่คอมก็สิไปอัน อันนั่งคำแล้วก็สิโง่มานั่งคาดีแล้วก็สิเมื่อบานเฮาก็ได้
แกงน้ำไหม้เขาแยกงูเด้อ
แม่นมันฮ้อน เจ๊มันก็จัดให้เรียบร้อย ขายอันนะ ขายดีอยู่ที่มื้อเช้านี่คนหลายบ่
บ่บ่บ่มีคนเก่า
เออคนมาหลาย
ก็ได้ขายอยู่ว่าบ่ขายกัน คือเก่าหั่นแหละเรื่อยๆอ้าว
อืมไปเรื่อยๆว่าซั่น ไปนำกันพี่น้องเรียบร้อยว่าซั่น
เรียบร้อย
<laughs> จัดให้เรียบร้อยมันก็ดี มาเรือนนางขำแล้วพี่น้อง ใส่ละของนาง สิ่งแห้งมัดหนึ่งสมพัก ทงหนึ่งน้ำหวานทงหนึ่งของนางคำอันนั้น อันนั้นของนางคาดีของแม่ต้า อ๋อตะ โอ้ จักพี่สัง อ้าตัวสิเห็ดว่าวเอา อ้าโถ เอาของผากได้นี่
หัวอยู่
โอ้ยงมือฉัน เอออย่าเอามาลูกที่เอาไปไว้
ว่าจะแตกนะคะ
อือ อือของผาก จากกันบุญใหญ่ใจะดีเพิ่นซื้อให้ผู้ผู้เพิ่นซื้อน้ำไม้น้ำอะไร
โนโน่อย่าพลาดมันสิต้องแตกได้แล้ว
อ่ะให้แม่อันอนากรมา
นี่จะให้แม่พาไปงมปลา
ฮะ
ให้แม่พาไปงมปลาขอน
นี่นะไปงุ้มนะใช้ป่า
อย่าพูดหนามันจะกวบไป
เออประเทศหน้ามันขอน ห่วยผู้
ไว้มันมันขาดว่าง
ปัดโท
ไปหาหน่อไม้
เออยังน่ะ
ไม่ใช่
เอาไปใส่ป่า <laughs> ลูกพี่บ้า
สบายดีพี่น้อง
ลูกพี่บ้าอันนี้ใส่กบจะเอาไปใส่ป้ามาท่าน
อันนี้แล้วใส่ปลาปลาเหี่ยตัวหนึ่ง
เออใส่ป้ามา เออสะพ่อหันอะไรมันจะให้เอาไปใส่ปลา
เดี๋ยวปลา เดี๋ยวปลาเค็ง
<laughs> มาเหาะนางคำเลยพี่น้อง
สามตัว ปลาขอสองตัว
งุ้มเอาอยู่พูน่ะ เออแล้วมันอยากชวนไปงุ้มอีก
เออได้นี่ลูกก็มีกี่ตัว
เอาขาหน่อไม้นี่
คือหายลายแผล
ฮะเอา <laughs> คือไอ้ร้ายแต่ว่าสันนะ <laughs> นางคำว่าคือไอ้ร้ายแต่ตื่นอีก
ใจแอนน้ำทิพย์หลายๆเด้อ
คือไฮไลท์ถ้าว่าสันตื่นนี่ <laughs> นางนางงงงงว่านั่งว่าเศร้าพันเลยเอาให้ปัญหาซิบ <laughs> คือไฮไลท์แต่ว่าสัน แน่นอนไหมนางเออบอกเรียบร้อยแล้วเด้อ อืม
นี่เห็ดบดนี่มันอ่อนเลยเขาแฉไว้
อืม
แกงป่าแกงใส่
อืม
ขอบใจ
แกงใส่
ดิบดิบ
สภาพนางไปหมุนก้อนไม้มา
เอ้ยแล้วก็เขา
ไปปีนมาเลยนะ
เอาเสียมกอเอา <laughs> แล้วมันรุดแล้วเสียมรุด
เออ <laughs> เออ แล้วขึ้น
เนี่ยมันน้อยหนึ่ง
น้อยหนึ่ง <laughs> นางคำโต๊ะก้อนไม้อาจารย์บอกเป็นหยังน้อยหนึ่งอาจารย์
มันเป็นหยัง
อ่าไปสามแม่ลูกนี่ไปหาน่ะ
เออขี่รถจักรไปจอดไว้ไปคั่วเขียนซ้ายหักว่าได้
เออพี่ห้วยบงห้วยไหลพี่
อืม
ทางไหนไปทางไหนไปทางไหนไปน่ะทาง
ขี่รถไปทาง
เออ
ไปจอดไว้แล้วก็ พาลูกลงไปหาเนี่ยฮะแล้วก็ย่างขึ้นไป
บ่ไกล
ย่างขึ้นไปเอารถ
เรียกว่าไปทางหน้าบ่หลังแม่นติ
บ่
ทางใดจ้ะ
ไปทางหน้าบันดง
ปัดโท
ขี่ลงไปนี่ข้างโน้นกุ้งนี่หัวโศกนี่
เออ
มันเป็นทางเขาไปหน้าเขา
เออ เออ โอ้นางหูจักมามองทางไปหาคนใดลูกชายน่ะไปเห็นป้ายังชวนไปงุ่มอีกอยู่
แม่นาวันดง
เออมันจูดิตัวโนนน่ะ
มัน มักงมงมปลา
เออ มันมางมปลาจ้ะ
แม่ใคร
อย่าเพิ่ม
เออใครให้ลูกขี้โลดลูกอยากมันเหลือได้ถ้วยตัวนี้น้ำคันบ่เอาถ้วยห้ามห้ามบ่
อย่าเพิ่มลูกอย่าเพิ่ม
เอาถ้วยห้ามห้ามพุ่นมาใส่ให้ลูกนะ
มื้อไหนก็ได้สามหยอนปักใหญ่
น้ำไม้นะ
เลยหวาน
เออไปโพดพุ่นไปทางผู้
มื้อนั้นไปทางสลบประทานมาที่สว่างตลาดวันศุกร์คนนี้
ป้าทางผู้
อ่ะ
มาหักไปขายตลาด
ขายตลาดบดไปขายอยู่บ้านคนตลาดโลกาหนังขายขี้
แม่เจ้าที่แม่เร็วค่ะขนาดแต่
เอา <laughs> ไปขายบัตรก็บัตรขี้อายบ่นางบ่หานางขายว่าสันตลาด
อายขี้อาย
แต่ว่าเอาไปขายตลาด เอาถ้วยใบใหญ่พุ่นมาถอกนะมาฮัมมันสิเหลือ
ไม่ไหนใช่ที่นี่
เอ้าอีกแล้ว <laughs> พังกะ
มีไปนอน
โอ้ยพังกะขากเดือนน้ำทิพย์เอ้ยซัพพอร์ตถ้วยใบใหญ่ให้นางแน่ <laughs> นางว่าลูกนางจนบอกว่าถ้วยใบใหญ่บ่มีมีแต่ใบน้อยว่าซั่น <laughs> เอาหมอมาถอกจากอันอันตักสองถ้วยให้น้องกินน้ำ
แม่ไม่ฉันคือไง
เอาไว้
เว้นบ่แม่ม ตะโหนเพิ่นว่า ตะโหนเพิ่นว่าว่าแม่ตกก้อนใหม่หั่นแหละบ่สิเซ็ตกันก้อนใหม่แม่
<laughs>
เพิ่นว่าวะ
เออ
เพิ่นว่า
ก็หน่อไม้นะว่าซั่น
ไม่ได้เพื่อนไง
เออมามาท้อง
ลูกชายว่ามึงสิเซ็ตกันก้อนใหม่ของลูกชายบอกว่าเด้นั่นแม่แนงนะไปไปขึ้นเอาลูกชายเป็นคนแม่บอกให้แม่ขึ้นไว้กันก็ยาวบ่
เออ <laughs> อันนี้ก็ไปบ่นี่ก็
ไปดูกัน
เออ
นี่ อันนี้หน่อมาเพียง
อืม
นี่กระปุ่นกระยางมัน
อืม
กูจักว่าเต็มเพียเลย
เออ
แม่ใคร
ไข่
ไอ้
แบ่งให้น้องกินน้ำเด้อไปเอาบวงมาไปเอาบวงมา
แม่ใคร
อืมไข่ ขนมมันอยากเลย
ก็จะว่าว่าแม่ยังเพียจังว่าแม่ไปนอนถวยบ่วงกับแม่ท่านในล่างแล้วแม่เพีย
<laughs>
เอ้แม่ใครแม่ใครแม่
อย่าเพิ่มอย่าเพิ่มอย่าเพิ่ม
เอาบวงมาลูก มาหอดแล้ว ประมาณนี้เออ อย่างละทง มาคดีแล้ว อืมดีเจอนางพอดีแม่ไปใส่เลย ไอพรไปใส่
ไป ไปสว่าง
อืมไปสวรรค์
เออไปส่งอายไปเจ๊
อืม เจ้าอยู่กับใครจ้ะ
ไปกับเอื้อย
เฮ็ดยังอ่ะนะกินยังอ่ะนะ
ที่ทำหุ่น
กินตำบักหุ่ง <laughs> มาส่งแนวกินให้นางแม่แม่น้ำทิพย์เปิดซื้อให้
ไม่แต่
เอามาแกงหน่อไม้ อันน้ำกัน อ่า น้ำหวาน อันตัวนั้น กับซีนมัดหนึ่งหอดแล้วหอนางคดีแล้วมันในครบนาง ไอพรเพิ่นไปอยู่เพิ่นว่า เอ อันนั้นอ้ายอันนั้นน่ะลูกแล้วนะ เออ ไปกรุงเทพ พอดีมาคบมาเจอนางคาดีพอดีเอาก็มาส่งแล้วก็สิกลับเมื่อเดี๋ยววันนี้มากินข้าว อันได้กินข้าวเที่ยง พากันกินตำหงนะกับเขาวนะ
บอกกินลวก
อ่า เอาเมื่อนำกันพี่น้อง
แต่
มาหอดแล้วพี่น้อง
และอันนี้พัก
แม่นสมพัก
ผมพักแล้วก็แกงเอาไม่เอามาดู
เออโหโหแกงหน่อไม้ไปเอามาหอดแล้วหอดแล้ว
ต้องแกงเอาไม่
เอาถ้วยมาเอาถ้วยมา
นี่ดิ เอาถั่วอันหนึ่งวะ
แม่นลาแล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้พบกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีสุขสุขคน